ศาสดาบัญญัติด้วยพระองค์เองนะแต่ก่อนเราก็ใช้ยะถาวาริวหาตามที่ครูอาจารย์สอนมา เมื่อเรามาตรวจสอบแล้วว่ายะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเนี่ยก็เป็นบทแต่งใหม่นะ เราก็ไม่จำเป็นต้องเดินตามคำสาวกที่ จำมาผิดนะจำคำตถาคตมาผิด นะเราก็เดินตามคำตถาคตที่ อยู่เป็นข้อมูลอยู่ในพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐในส่วนพุทธวจนะ นะที่เป็นข้อมูล 2,500 กว่าปีนะพระองค์ตรัสไว้ประมาณ8พระสูตร แล้วก็หยิบมา2พระสูตรซึ่ง2พระสูตรนี้พระก็ใช้กันอยู่เหมือนกันนะ ก็คือบทอายุโทกับบทกาเลททันติสัพพัญญาเนี่ย อายุโทเนี่ยจะหมายถึงว่าอายุโทภรโททิโลผู้มีปัญญาให้อายุให้กำลัง วันณโทปฏิภาณโทให้วันณะให้ปฏิภาณ สุขสาธาตาเมธาวีผู้มีปัญญาให้ความสุข สุขขังโสอธิคชติย่อมได้ประสบความสุข อายุงทัตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท บุคคลผู้ให้อายุให้พละวันนะสุขะ และปฏิภาณ ทีคายุยสวาโหติยัตถยัตถูปปาชติติ ไปเกิดในที่ใดๆย่อมเป็นผู้มีอายุยืนมียศในที่นั้นๆดังนี้ ซึ่งเราจะเห็นว่า พระองค์ บอกเหตุปัจจัย นะ ที่เราได้กระทำเนี่ยจะส่งผลอะไร นะและบอกว่าควรทำอะไร และมันจะให้ผลอะไร การกระทำนั้นๆเนี่ยนะมีผลอย่างไรบ้าง หรืออย่างบทที่สองกาเลเนี่ย กาเลททันติสัพพัญญาวทัญญูวีตมัชราเนี่ย แปลว่าผู้มีปัญญารอบรู้และปราศจากความตระหนี่ ย่อมถวายทานตามกาลสมัยในพระอริยเจ้าทั้งหลายผู้ประพฤติตรงคงที่ เมื่อมีใจเลื่อมใสศรัทธาแล้วทักษิณาทานย่อมมีผลอันไพบูลย์ ชนทั้งหลายเหล่าใดร่วมอนุโมทนาหรือช่วยกระทำการขวนขวายในทานนี้ ทักษิณาทานนั้นมิได้พร่องไปด้วยเหตุแห่งอนุโมทนานั้นเลย แม้ชนผู้ร่วมอนุโมทนาก็มีส่วนแห่งบุญด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อบุคคลไม่มีจิตท้อถอยในทาน ทานนั้นย่อมมีผลมาก บุญที่ทำแล้วย่อมเป็นที่พึ่งของท่านทั้งหลายในกาลข้างหน้าได้แล นะ ปุญญานิปะละโลกสมิงปฏิฐาโหนติปานินันตินะ บุญที่ทำแล้วย่อมเป็นที่พึ่งของท่านทั้งหลายในกาลข้างหน้าได้แล นี่ก็เหมือนกันนะพระองค์ก็จะบอกว่าผู้มีปัญญาเนี่ย นะจะเป็นผู้ที่ปราศจากความตระหนี่นะ ละความตระหนี่นี่คือหลักการให้ทานอีกอันหนึ่งเห็นไหม อายุโทปะละโททีโร วันนโทปฏิภาณโท สุขาสาธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยัตตายัตถุปปาชติติ กาเลททันติสปัญญาวทันยูวีตมัจจรา กาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาติสุ วิปัสสนมนาตัสสะวิปุลาโหติตาขินา เยตัตถะอนุโมทันติเวยาวัจจังกรุนติวา นาเตนาทาขินาโอนาเตปิปุญญัสสะภาคิโน ตัสสมาทะเตอปติวานาจิตโตยถาทินังมหพลัง ปุญญานิปะละโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินันติ